ฟังประชายจ่าเอกปริวัติ
ออกมาทำไม ไหนว่าหิวจัดทำไมไม่กินไส้พอล่ะ
ผู้หญิงเดินออกมาน่ะ จะให้สุภาพบุรุษเนี่ยนั่งมัมอยู่ได้ยังไง
เนี่ยหรือสุภาพบุรุษ โจรในเครื่องแบบมากกว่า
เดี๋ยว เพราะว่าเรามาตกลงกันให้รู้เรื่องดีกว่านะ ดีกว่าจะปล่อยให้มันเป็นอย่างเงี้ย
ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับคุณ
แต่ผมมี ไปคุยในห้องผมดีกว่า เอ่อห้องที่คุณใช้นอน
ไม่ ฉันไม่มีวันอยู่ในห้องนั้นสองต่อสองกับคุณอีกเป็นอันขาด มีแต่จะพูดก็พูดกันตรงเนี้ย หรือไม่ก็ไม่ต้องพูดเลย อ๋อ พูดสั้นๆเลยนะ ฉันมีเวลาน้อย
อืมก็ได้ เรื่องเมื่อเช้าเนี่ย คุณจะเอายังไง บอกมาเลย
ฉันจะเอายังไงกับคุณได้คะผู้การ อย่างดีฉันก็ แค่ระวังตัวเท่านั้นน่ะ
ถ้าคุณไม่ต้องการอะไรจากผมจริงๆแล้วก็ ทำไมคุณถึงได้ไปฟ้องแล้วก็โวยวายกับป้าเจียม ให้แกนี่มานั่งข่มขู่ผมว่าจะไปฟ้องพ่อผม โธ่ผมบอกให้นะคุณหนู ผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นพ่อผม หรือว่า พ่อคุณ
ที่ฉันบอกเจียมนะเพราะฉันต้องการให้เจียมรู้ถึงพฤติการของคนบางคน ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ออกจะสูงแต่ทำตัวเป็นโจร ฉันไม่เคยคิดจะให้เจียมโวยวายอะไร และคนอย่างฉันก็ไม่ใช่คนที่โวยวายอะไรและไม่จำเป็นต้องทำด้วย แต่ถ้าเป็นแม่โฉมฉินนั่นแล้วก็ก็ไม่แน่ คุณคงเคยชินกับการโวยวายของบรรดาคู่ขาสินะ ถึงคิดว่าคนอื่นก็ต้องทำแบบนั้นด้วย น่าสงสาร
แล้วทำไมคุณต้องทำเป็นโกรธผมล่ะฮะ โดยไม่กินข้าวอย่างเงี้ยประชด คนอื่นก็จะดูผมยังไง ผมก็อายนะ
ฮะ อย่างคุณอายเป็นด้วยเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ผมไม่ใช่คนหน้าด้านเนี่ยนะ ที่จะไม่มีความรู้สึก
ก็ดีที่ยังพอรู้บ้าง แต่ขอบอกให้รู้ชัดเจนยิ่งขึ้นอีกนะ ที่ฉันไม่กินข้าวเพราะฉันไม่อยากกิน ไม่ใช่ไม่กินเพราะว่าคิดว่าจะประท้วงคุณ คนอย่างคุณไม่มีความสำคัญขนาดนั้นหรอก
นะ <laughs> เอาเป็นว่าผมคิดเอาเองหมด ผมผิดเอง ทั้งเรื่องเมื่อเช้า แล้วก็เรื่องเมื่อกี้ นี่ ผมขอโทษ เข้าใจไหม
แค่คำว่าขอโทษคำเดียว นึกว่าจะจบเรื่องง่ายๆเหรอเธอเห็นแก่ตัว
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงล่ะ คุณอยากให้ผมทำยังไงคุณก็บอกผมมาสิถ้าผมทำได้ผมก็จะทำ
ฉันอยากให้คุณกระโดดน้ำตาย เดี๋ยวนี้เลย
โธ่ เรื่องฆ่าตัวตายเนี่ย พ่อผมห้ามไว้ซะด้วยนะ ขอเป็นวิธีใหม่ได้ไหมคุณหนู
ไม่มีวิธีใหม่ ถ้าคุณไม่ตาย ฉันก็ไม่หายแค้น
มันหมดแล้วนะคุณ อุ้ยอย่าขอดนั่นเลยค่ะเดี๋ยวถ้วยก็แตกหรอก
มันอร่อยนี่ครับป้า ทานแล้วเลิกไม่ได้ครับป้าครับ
แหมถ้าชอบนะคะเดี๋ยวจะทำให้ทานอีกค่ะกาแฟค่ะ
จริงหรือเปล่าครับ งั้นพรุ่งนี้เลยเป็นไงครับคุณป้า
ตกลงเลยค่ะพรุ่งนี้อร่อยกว่าวันนี้อีก
จะเป็นการรบกวนมากเกินไปหรือเปล่าครับคุณป้า
ไม่เลยค่ะโอ้ยปกติอยู่ที่บ้านนะคะทำงานในมือเป็นระวิงจะเรียกว่ามีกิจกรรมให้ทำทั้งวันเลยค่ะ
อ๋อ
เออแล้วนี่คุณหนูจะมาดื่มกาแฟกับเราหรือเปล่าครับป้า หรือว่าให้ผมเอากาแฟไปให้ที่ห้องครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะถ้าเขาอยากดื่มเขาก็มาเองแล้วนะคะ แล้วยิ่งอยู่กับผู้การอย่างนี้เจ้าก็คงจะไม่มาหรอกค่ะ <laughs> เรียนขอตัวก่อนนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำน้ำพริกให้ใหม่
เป็นไงล่ะหมอ หน้าร้าวหรือเปล่า
โอ้โหเอ็กซเรย์ซะมั่งนะครับ
ระวังมันจะลามถึงสมองนะครับ แหมพี่ ขอชนกาแฟครับ
ปึ้ง <laughs>